โรงเรียนบ้านคลองทราย ยินดีต้อนรับ การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับสองดาว โรงเรียนบ้านคลองทราย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองทับสิบเอ็ด หมู่เจ็ด ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองทราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน โดยมีนางสาวพีรดานาคเรืองศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองทราย โรงเรียนบ้านคลองทราย ได้มีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับสองดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองทราย มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในโรงเรียน ให้มีความน่าอยู่ น่าเรียน จัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆ อย่างเป็นระบบ โดยเน้นเรื่องความปลอดภัย ความสะอาด มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โดยในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม โดยจัดทำโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการวันสำคัญ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันมาฆบูชา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะส่องใจ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมระดับปฐมวัย มีการประเมินและสรุปโครงการ เพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้น ดำเนินการค้นหาปัญหาสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ไขปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยให้ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคลองทรายคือ รับผิดชอบ สุภาพ พอเพียง โรงเรียนบ้านคลองทราย ได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ได้รับโล่เกียรติคุณ เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการพลาสติก และขยะอย่างครบวงจร ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านคลองทราย เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียน มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการ โดยการกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้นักเรียน มีการนิเทศ กำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลาและเต็มเวลา พูดจาสุภาพอ่อนหวาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ผู้บริหารได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอก ได้รับเกียรติบัตรแสดงความชื่นชม ให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม ด้านครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ แปด และได้รับรางวัลดีเยี่ยม ครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่สาม ด้านครู ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองทราย มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำ เพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนวัดห้วยโป่ง และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู ครูทุกคนได้รับการส่งเสริมให้เป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายครุชนคนคุณธรรม ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านฐานคุณธรรม ห้า ฐาน มีการถ่ายทอดความรู้ โดยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน และสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความรับผิดชอบ มีความสุภาพ มีความพอเพียง มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูทุกคนเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม มีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ครูเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองทราย มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาพฤติกรรมไปในเชิงบวก ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน รู้จักรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาท ยิ้มไหว้ทักทาย พูดจาสุภาพอ่อนหวาน มีน้ำใจต่อเพื่อนนักเรียนและคุณครู รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักสามัคคีและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีนักเรียนแกนนำในโรงเรียน นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเพิ่มขึ้นทุกปี โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมโครงงานเด็กดีมีความรับผิดชอบในการเก็บของเล่น ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง กิจกรรมโครงงานออมวันละนิดจิตแจ่มใส ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม กิจกรรมโครงงานเด็กดีมีความรับผิดชอบ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมโครงงานไหว้อย่างสวยรวยมารยาท ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมโครงงานรอฉันรอเธออยู่ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมโครงงานส่งเสร็จสรรพ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมโครงงานผู้พิทักษ์รักความสะอาด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กิจกรรมโครงงานพูดแล้วดี ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และกิจกรรมโครงงานปุ๋ย สามดี ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านคลองทรายมีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป โรงเรียนบ้านคลองทราย ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับสองดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง